เดี๋ยว ให้พี่ดูไปตัดเอา
ที่เอากล้องเขาไปถ่ายที่ไหน ใครจะไปริมหาดมา ไงก็ถ่านโอ้ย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  ควงไปนั่นว่าได้เรียงอันนี้คือหิว
จะเหลือ ใช้ละเกลือ นะครับดูคนสวยนะครับ
สำเร็จ ฐานไม่หงเลยค่ะ
อะไรคือหง หงงงส่งห้องใส่กาแฟ
มันติดติดแล้วเธอมันติดแล้ว
กับไฟครับหา
เอากล้องพี่ไปถ่ายที่ไหน
อันนี้นะคะ ป้ากำลังจะปีนปูนะคะ
ใครทำอะไรไม่รู้ไปจะกิน
ป้าโชว์ค่ะ ป้า
ป้าหิวแล้วอ่ะ
ป้าไหวไหม
ป้าชอบนะคะ
ขอเวลาดังไฟก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวทะเลครับ ทะเลแสมสาร ไม่เป็นไรมันจะดับไปอย่างนั้นแหละไม่ต้องไปสนใจ
อ้าวเหรอ อืม
ขอเวลาดังไฟจากพี่น้อง
ได้แล้วเธอได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวกินข้าว
เขาห้าม
หม้อกระทะ
แต่อันนี้ต้องโหลด ต้องต้องส่งอันนี้
กระบวนการดังไฟนะครับ
โอ้ยบ่ติดจักเถื่อกูละได้
กระบวนการดังไฟเป่าในตี
มันกำลังจะติดใส่ทานหลายหด
พวกมีพัดลมเหรอ
บอก หม้อไง
พริกนี้ ปิ้งย่างครับผม แสมสารวิลล่า ฟังผลเป็นทะเลครับ พนักงานดังไฟของเรา
ดังไฟเครื่องชั่วโมงแล้วจ้า มันสิได้กินว่ามื้อนี้
ติดแล้วติดแล้ว
ทานมันบ่ห้องแหมทานมันละเป็นซุ่มซูอยู่
ทานใหม่ยูค่าหรือเปล่า
เออ ข่อยละเงืดเอาเกลือมาวางใส่ในสู
ไอ้กีบขาไปโดนอะไรอ่ะ
เป็นแผลเกา
ใครดูด
โอ้ยคือขา
แผลแบบนี้มันลอยปากแล้วเนี่ย
โอ้ย ยูทูบเบอร์ไหม
มีหนังยางไหม
ได้ยังครับลูก
อย่าพึ่ง มันจะขึ้นมาข้างบนใช่ไหมอันที่ได้ ไม่สามารถเพิ่มรูปได้ ทำไงอ่ะ
memory แกเต็ม Memory เต็มใช่ไหม
ไม่ไม่มันเป็นเน็ต
นี่กำลังเลือกรูป
มันไม่มี
กำลังเพิ่ม
อยู่ครับสาวๆ
มันไม่มีทางเต็มหรอกนี่ร้อยยี่สิบแปดจิก
กำลังเพิ่มไง
อ้วนมันถึงรูปที่เท่าไหร่แล้ววะ มันมีรูปของ
นี่เสร็จแล้ว
เดี๋ยวพาเข้าสำรวจในห้องพักนะครับผม
รู้นั่นคือที่นอนเธอ
จ้ามีกี่ที่
ที่เดียว
โอเค
ทำไมมันเล็กจังเธอจะนอนได้ไหม
ได้ มาทั้งหมดเจ็ดคนอุ้ยเตียงคือหลายแต่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ๋อ
ก็เตียงละสอง สองสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้เตียงเดียว
นี่เตียงเสริมครับ เป็นตะนอนอยู่นะ
เธอนอนบนนี้ก็ได้เดี๋ยวไอ้
ไม่เป็นไร
จองแน่นอนนะ
ได้ที่นอนแล้วครับผม สวัสดีเอฟ
เอ้ยอย่าเปิดประตูไว้ยุงเข้า
ซีทุกๆท่านนะครับ ดูป๋าครับมากับป๋า
จ้า
มากับป๋ามีแต่
ยังหาที่นอนไม่ได้เลย
มีแต่สาวสวยทั้งนั้นเลยครับผมหนุ่มหล่อคนเดียวครับอยู่ในห้องนี้
เอาพี่ติ๊กนอนกับหนู พี่ติ๊กนอนกับหนูป้านอนกับพี่นกหรือว่า
หล่อที่สุดแล้ว
พี่ติ๊กนอนถ้าพี่ติ๊กนอนตรงนั้นให้อีอ้วนมานอนกับหนู
ป้านอนตรงโน้น เธอนอนกับอีอ้วนนะพี่ติ๊ก
กำลัง
มันไม่ยอมมามันไปนู่นหนูบอกว่าเอ๋
แย่งที่นอนกันอยู่ครับผม
เอามันจะนอนคนเดียว
หนูหนูบอกให้พี่หนูบอกให้พี่ติ๊กนอนที่
ทั้งหมดเจ็ดคน
อ่ะเธอก็นอนกับอีรุ่นไปแล้วกัน
เจ็ดคน
ฉันจองอันโน้นกับเจ๊
เลือกเอา
อันนั้นเหรอ
ถ้าพี่ถ้าพี่
ห้ามกิ้งลงมาทับผมนะ
ถ้าพี่ติ๊กจะนอนเสริมก็ให้อีอ้วนมาหา
ใช่ พี่ติ๊กนอนหน้าบ้านเพราะว่าเมา
แสมสารวิลล่า
โอ้ยเราเบียร์หกขวดทั้งหมดทั้งพวกเห็นหม้อหรอป่ะเอ้ย
โอ้ยข่อยถ่ายวิดีโอจะเปล่าเรื่องเราเรื่องเบียร์มันเสีย
เออ
เสียอัน
เหล้าเบียร์ที่ไหน
มันเสียวอกมันเสียวอก
ป้า
เออเสียวอล์กแลนลี่ข่อย
ก็ไปตัดออกสิ
เออไปตัดออกตรงเราตรงยาว
ใช่ไม่รู้จักชอนบูรณะฮิรันเหรอ
บอ
แต่อันนั้นก็ตัดทุกคำเลย
ห้าตรง
ตอนตัดเยอะเกิน
ไม่ต้องตัดเพราะว่าจะกินโชว์อยู่แล้ว
เออ ตอนตัดเยอะเกินจนดึบดึบดึบเลยอ่ะ กูนึกว่าเป็นโรคกระตุก
เยอะเกินเดี๋ยวก็บอก
อันนี้
จะกระตุกจะกระตุกเหมือนไอ้คลิปไซไฟที่แบบเวลาหนังผีออกมาที่แบบ
ปลาหมึกครับปลาหมึก ปลาหมึกถูกครับ เข้ามาแรงมัน กุ้ง อันนี้เขาจะบอกว่าสิกินบ่เบิร์ดว่าสัน
ข้าวผัดทำให้ทัวร์ลงเลยชอนก็
เสียใจ ผมเตรียมท้องมาอย่างหนักหนาสาหัส
อุ้ยข้าวผัดแบบพี่ปูรสอ่ะ อยากแล้ว กินดิ
อยากก็กินสิจ๊ะ
ยัง
เอา
ไก่กินหมดแล้วเหรอไก่ ยัง
ทำให้เสร็จพร้อมกันก่อนก็กิน อ้วนเนี่ยไปแช่ตู้เย็นเนี่ย
เอออยากกินแบบพี่ก่อนดีกว่า
เรามีเสบียงมาเต็มที่ครับ
ไปไปไปใส่ตู้เย็นก่อน
งานนี้
ไปกินนี่ก่อนไปพลางๆ
สองพันจักสิยูหรือบยู
อยู่
น่าจะอยู่นะ
ไฟติดแล้วครับไฟติดแล้ว
ตอนนี้เหลือสองร้อย
แค่กาแฟหกแก้วก็เก้าร้อยไปแล้ว
เก้าร้อยแล้วจ้า
อาทิตย์หน้าที่ภูทับเบิก
เด็กกาแฟเลยเก้า
อาทิตย์ฮือ
อาทิตย์ฮือก็ไป
อุบลครับกลับบ้านครับ
เอออาทิตย์หน้าไปเขาค้อ
โอ้ได้ไปทำวอลที่อุบลเหรอ
อาทิตย์ฮือกลับบ้าน
จ้ากลับบ้าน
อาทิตย์ตึงมาทำงาน
ช่วงนี้หมดโควิดแล้วมานั่นมานาน
ช่วงนี้หมดโควิด
พี่ตีขอแก้วนะ
ไปกดเงินมาหมู่บ้านนี่
ขอแก้ว หนูไปล้างเอา
สิ่งเมื่อบาน
อ่ะถุงขยะไปไหนอะ
เดี๋ยวผ้าอย่างรอทะเลจ้ะ หาดแสมสารครับวันนี้มาเที่ยวหาดแสมสาร สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ หาดแสมสารชลบุรีครับบรรยากาศดีขนาด น้ำใสขนาดครับ น้ำใสมากชลบุรีครับผม มีบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวมาดูสาวๆถ่ายรูปกันนะครับ มีแต่หุ่นนั่งแบบ สวัสดีครับ มาจากที่ไหนกันบ้างครับเนี่ย
Hi
High High Season
High Season
พุง
โอ้
ไหนฝั่งนี้
พุงแบบไอ้นี่ดิ ฮึบ
เราเดินเล่นดีกว่านะครับ ให้เขาถ่ายรูปกันไปน้ำใสเป็นตะเลนขนาด อันนี้มาพักผ่อนครับผมวันหยุด ออกกะมาก็พากันมาเลย มาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคนครับ เช่าบ้านหนึ่งหลังหนึ่งห้อง คนละสองพันบาท หาดแสมสารชลบุรีครับ มาเทื่อแหลกครับ น้ำใสลงเล่นได้เลย เขาเจ้าลงเล่นน้ำ มีสะพานเป็นจุดชมวิวครับฝั่งนั้นก็มี เดี๋ยวตอนเช้าๆจะไปเดินไปดู ตอนนี้ให้แม่ครัวทำกับข้าวไว้รอ เดี๋ยวจะได้รีบไปช่วยเขา พามาเบิง จุดสิ้นสุดของสะพาน แสมสาร ถ่ายวิวรอบๆให้เบิ่งครับ นี่มีสะพานยางอู้ วิวสวยวิวสวยครับ เดี๋ยวพาไปกินข้าว มาเจ็ดคน จ้า หาเลาะครับหาเลาะครับพี่น้อง แสมสารวิลล่า ไปหากินข้าวกันครับหิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว น้ำน่าเล่นมาก ลงน้ำบ่ลงน้ำบ่ ทีมงานออโต้ฟอโต้
เธอถ่ายโกโปรให้หน่อย เอาเอามีแต่ไอ้นี่
เดินทางกลับแล้วครับผมไปหากินข้าว ข้าวเฮ็ดกับข้าวให้แล้ว แสมสาร ว่าสิไปเกาะขามเกาะขามปิดครับวันนี้ เกาะสามปิดเกาะขามปิดอาทิตย์หนึ่ง ก็เลยไม่ได้ข้าม
กางเกงมันมีกางเกงอีกตัวนึงที่มัน อันนี้ถ่ายรูปหรืออะไร
วิดีโอจ้าวอล์กเลนลี่เดินไปเลยเดินไปเลย
โอ้โหขาใหญ่เวอร์
ไป